สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับวันนี้นะครับเรามารับเจ้ายันม่านะครับสามสิบเก้าแรงนะครับกับร้านสามคันนะครับก็นัดได้ทั้งหมดสามคันนะครับสำหรับเที่ยวนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับสามสิบเก้าแรงม้านะครับราคาก็ไม่เกินอ่าสามแสนเอ่อไม่เกิน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับก็ มาถึงที่รถเรียบร้อยนะครับอันนี้คือคันแรกนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะครับคันแรกเอ้ยไม่ใช่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับคันแรกนะครับก็คันนี้เป็นล้อทองนะครับปีหกหนึ่ง นะครับอุปกรณ์ก็จะได้ สองชิ้นนะครับหน้าหลังนะครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับคันนี้ก็ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับสภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวราคาก็แจ้งกันหลังไมค์นะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดครับคันนี้นะครับอีกหนึ่งคัน คันที่สองนะครับ ใครที่สนใจนะครับราคาก่อนปรับสภาพนะครับก็โทรสอบถามได้นะครับแล้วก็ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ครับอันนี้อีกหนึ่งคันนะครับเห็นล้อดำๆแบบแบบนี้รถไม่ได้ถูนะครับเป็นธรรมดาของยันม่านะครับ อันนี้เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนำรถขึ้นก่อนนะครับได้มาแล้วครับเอาสองคันนี้กลับก่อนนะครับ คันนี้ก็สวยๆนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับ คันนี้ก็สวยๆนะครับ ตัวนี้ก็ปีหกศูนย์ครับ อุปกรณ์ก็ตัวนี้สามชิ้นครับใครอยากได้สองชิ้นก็ได้นะครับคันนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับตามสภาพเลยนะครับรถที่สวยนะครับยางเต็มทั้งสี่เส้นนะครับอีกคันนึงนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าพัน ครับ สองแสนเก้าพัน นะครับคันนี้ก็สองแสนเก้าพัน เดี๋ยวขออนุญาตนำรถขึ้นก่อนนะครับ